โอ้ยโดนครับผม ใสสวยเหมือนกันตัวนี้น่ะ สวัสดีครับสวัสดีน้านักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มากันที่อ่างน้ำพานเหมือนเดิมนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเรามามันทั้งลมทั้งฝนนะครับอากาศก็หนาวนะครับอาทิตย์ที่แล้ว12องศา อาทิตย์นี้เราก็คิดว่าแดดดีๆ ปลาน่าจะเดือดนะครับ ก็เลย มา ซ้ำกันใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ก็เอาเรือลงรถเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ 7 โมงเช้า นะครับก็กำลัง จะลงกันนะครับ วันนี้เอาเรือมา2ลำนะครับเรือน้ำบุ๋มลำหนึ่งแล้วก็ผมอีกลำหนึ่งนะครับ มากัน3คนก็
สตาร์ทติดบ่บัดนี้
คุณครูโอครับ แล้วก็น้ำบุ๋ม เดี๋ยวมาดูกันครับผมวันนี้เราจะเป็นยังไงนะครับจะรอดหรือเปล่า
มันก็บอกยากครับเพราะว่าผมอยู่หน้างานเนาะ
ก็ ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับปลาจะเดือดหรือเปล่าครับไปอย่าไปติดตามรับชมกันครับผมจะเป็นยังไง
วันนี้เราพร้อมแล้ว
สมอเรือ ครับผมมา ออกเรือมาไม้แรกจะเป็นยังไงนะครับ จะมีตัวหรือเปล่าวันนี้ มีลมนะครับมีคลื่นลมหน่อย ลมวะ จะโดนไหมวันนี้ จะมีสักตัวไหม โธ่ไอ้หำ <laughs> แตกแล้ว
มันมาไล่เชิงเหยื่อวะ
<laughs> ไหลเสื่องเหยื่อ แตกแล้วครับ ปลาทอดครับปลาทอด โดนแล้วครับ ใสสวยครับตัวนี้ ตึงอยู่นะครับตัวนี้ โอ้ยเกี่ยวใต้คาง เกือบหลุดนะครับ เกี่ยวใต้คางนิดเดียวดูดิ เกี่ยวนิดเดียวนะครับ ดูเท่าฝ่ามือเลย แน่นตับเลยครับตัวนี้ ดูนะครับตัวปลา ไซส์ใหญ่มาก เต็มปากเลยครับตัวนี้ เต็มปากคาง โอ้ยกัดใกล้ๆเลยครับ โอ้ยมาโฉบอยู่ใกล้ๆเลย โอ้ยอย่าดิ้นแรงลูก ดิ้นแรงแท้ นี่ โฉบใกล้ๆนะครับ ตัว ข่อยยังคืดยากน้ำข่อยตัดคลิปยังไงอยู่นี่เสียงเพลงคักเนี่ย โอ้ยโดนแล้วครับ ใสสวยอีกแล้วตัวนี้ สวยครับตัวนี้ อยู่นั่นล่ะอย่าสิลงมาห่วย โอ้หลุดอีเลีย โอ้ โอ้โดนอีกแล้วครับ อย่ามาห่วย ป่าอีตื้นนั่นน่ะ หาเองได้ไหม ถ้าข่อยยังบ่นำตุ้มเจ้าไปย่ามถึกนั่น
ผู้ใดนำไผผู้ข่อยไล่มานี่แหม เบิ่งดูเบิ่งเพิ่นเว้าดูเพิ่นเว้าดู
เฮ้ยใส่ความสามารถเจ้าของได้ไหม ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น โอ้โห โอ้ยหาหัวคน ปลารวมนะครับ มีแต่บักเอฟเอฟ ปลาน้อยขี้ก้างเราไม่ค่อยตกเท่าไหร่ กระสูบน้อยนะครับ สูบน้อยโอ้โหเล็กจัด เล็กจัดเลยตัวนี้ โอ้โหโดนแล้วครับ ใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่นะครับ ใสสวยครับตัวนี้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห อุ้ยติดนิดเดียวครับผม โอ้ยอย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดเสียวหลุดเสียวหลุด เสียวหลุดมาก ติดนิดเดียว โอ้โห ใสสวยนะครับตัวนี้ ติดนิดเดียว นี่นะครับ ติดนิดเดียวครับผม ตัวใหญ่เลย ตึงมือเลยนะครับตัวนี้ สุดยอดสุดยอด ลงรางไป ได้ป่ะครับ โอ้โดนใกล้ๆเลยครับ ตามมากัดใกล้ๆเลย ตามมากัดอยู่ข้างเรือเลยนะครับ นี่ เอาดำลึกตีนะครับ โฉบอยู่ใกล้ๆเรือเลย ตัวใหญ่นะครับใช้ได้เลยตัวนี้ โอ้ไล่กัดปลาหน่อยวะ
ตัวมันขึ้น
แต่ โอ้ยโดนครับผม ไล่กัดปลาหน่อยบ่ ไล่กัดปลาหน่อยบ่ ป่ายังขี่มักย่องเถอะวะ น้าได้กี่ตัวแล้วหลุมเนี่ย ป่ามันขี่มักย่องวะ ชึบ ทำไมขี่มักหยองอย่างนี้น่ะ โอ้จานโอโดนแล้วครับใครยังไม่โดนเนาะ น้าบุ๋มโดนปลายังครับ
เขาบ่เล่นกันแล้ว
เฮ้ยยังไม่ถึง5 โมงเย็นเลย
เขาแพงกันจะดุนล่ะ
เฮ้ยอย่ามาพูด
ผู้โอ้บ่อนร่างกายบ่สมบูรณ์
บ่ร่างกายบ่สมบูรณ์ยังไงอยู่นี่
ตีบ่สมศักดิ์ศรีก็ยังวะ
บ่เกี่ยวดอก
ใหญ่นะครับ
จานโอก็โดนนะครับฝั่งนู้น มีคนอ่อนๆยังไม่โดน น้าบุ๋มคนอ่อน ตัวใหญ่นะครับใสสวยใสสวย เอาโอ้ปากกากินเสย กำลังอันเก็บปลาใส่ลัง โอ้ปากกาขึ้นมากัดเสยวะ โดนแล้วครับโอ้ตัวนี้สวยอยู่ โดนแล้วครับ โอ้ยกว่าจะเจอปลาแต่ละตัว น้ำตาแทบไหลตัวนี้กินลงคอเลยนะครับ โอ้โหกินลงคอไปเลยตัวนี้ ปลดยังไงล่ะเนี่ย กินลึกแท้ กินลึกนะครับตัวนี้ โอ้ ตัวใหญ่เลย
ยับมาทางนี้เห็นแดดมันจังเห็นลายมัน
ได้การต้องคุย พ่อฟังพ่อกัน มันมีต้นไม้ต้นหนึ่งด้วยตรงยาน
นี่ใส่
เป็นเปื่อยเลย
มีก่อเดียว
เลิกแค่เดียวอยู่นี่ฮัน
ลองตีดูบางที
เจ้าต้องเอาเหล็กลองวัด
ลองตีดูนะเดี๋ยว
น้ำเขียวเหี่ยว
ไปนี่ก็ไปหันไปหันแล้วก็ขามฟากคุณรถ พูดอะหมองเฮานักเบิ่งเขาเจ้า
ไหลมอง อู้จังหวะกัดไม่เห็นนะครับไม่ได้ถ่าย อู้กระสูบขีดครับผม โอ้โหโดนของครับ
หวานแน่หวานแน่คนน่ะ
น้ำลึกอยู่น้ำลึกโดนของครับผม โอ้โห หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วครับหมดแล้ว ยอมเถอะลูกยอมยอม ยอมเถอะยอมเถอะ อาปากแน่หัวนะ โอ้ยกินลงคอป่ะนี่ โอ้ย โอ้มันก็ใหญ่อะนะ ประมาณโลนะครับตัวนี้ ไม่โลก็ประมาณ9 ขีด อุ้ยบ่ได้จังหวะมันกัดเนี่ย
ปล่อยว่าข่อยได้เจ้าอยู่
ได้ลาบเหยื่อหรอ
ฮะบูก่อมาโดนเติบดิ ผมลืมเปิดกล้องไหม
ไม่ได้เปิดบ้าน
ตอนปลากัดบ่ได้เปิด
บ่ขึ้นมาที่มีตัว
โอ้ยตีไม่แรกเลยเนาะ บ่คิดว่าที่มีตัว เต็มปากครับผม ใสสวยนะครับขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บ ปันน้อย โอ้ยโดนครับผม ใสสวยเหมือนกันตัวนี้น่ะ หมดหรือยัง หมดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ สวยสวยตัวนี้สวย กัดใต้ท้องนะครับ เข้าจุดนี้เหนียวนะครับไม่มีหลุด อ้วนๆเลยครับ โอ้ย สวยเลยครับตัวนี้ โอ้เข้ากอบัวหัวหน้า สวยครับตัวนี้สวย ใส่บักเอฟอีกแล้วอุ้ยกอบัว กอบัวหัวหน้า แน่นๆตึงๆเลยครับ ตัวใหญ่มากครับ นี่นะครับ ดูมือเต็มกำมือเลย ใหญ่มากๆ ปลาวันนี้ เล็กๆไม่เยอะนะครับส่วนมากจะมีแต่ไซส์อย่างนี้เลย สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยครับวันนี้ ปลากัดไม่เยอะ แต่ว่า ได้แต่ ปลาตัวมีไซส์นะครับ โอ้ยโดนอีกแล้วครับ ไซส์สวยนะครับตัวนี้ โอ้ เขาเกาะ โอ้ โอ้โหโอ้โห สุดยอด ติดนิดเดียว โอ้ แต่ละตัวแน่นๆทั้งนั้น นี่นะครับ เคาะซะๆเนิบเนิบเนิบอย่าให้เนื้อพุ่งไหม เคาะอยู่แบบเคาะเงียบๆไหม ตัวนี้ต้องมี4 ขีดครับ4 ขีดมีแน่นอน ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ นั่นเขาอยู่ไกลๆจัก10 โล20 โลเลยเนาะ น้องมีป่าสิเนาะโอ้นั่นไงอู้ใสสวย ใหญ่เลยทิ้งสมอไหมครูหรือว่าจะปล่อยไปเลยปล่อยเลยเนาะ ย้ำดูสิ นี่ไงโดนจนได้ครับผม ที่สวยนะครับตัวนี้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่ามุด โอ้ยหน่อยเดียวนึง
อยู่นี่ดิ เปิดเนี่ย
ทอดอยู่บ่สมอนี่ ทอดไปจะข้าวเนาะเกี่ยวจะข้าวบ่ละ
ยกรถ
เปิดคลิปอยู่อ่ะ
เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ
ยกวะ
เอ้ย ใสสวยนะครับตัวนี้ เลือดแตงกับหูจักพวกเนี้ยอะไรนะ
มากับสร้าง
นี่ยังน้ำเต็มเรือเลยป่ะนี่อู
โอ้ย้ เบรกมันโอ้เลยเนาะ มันเข่า
คุณน่ะเปียกเบิด เฮ็ดหยังก็บ่พอดับพอดี
หันตัวเดียวหัน
วะถามผู้โอมึงนี่เป็นหยัง
โอ้โหแม่งเอ้ย
เออจกเข้าไปตัว
โอ้ย
คือบ่มาหมดถุง
แตกหมดแล้วนั่นโอ้ย
มันเนี่ย
โอ้ยเลือดออกสองหม่องเลยปะ
ลวดบ่
เลสินเลสินเลสิน
นี่ นะคุณนะเฮ้ย
เปิดมาเขียนทำไมเออขึ้นมาเขียน
โอ้บ่มีฮอตจกโลกนี่วะ ครูอ้วนอยู่เด้ครู ใส่วะ
เนาะ จกตัวถีบเด้อให้ไปเป็น
ถือเส้นตาย
อ๋อ
สากลงกระหม่องอ่ะเด้อ
ถือวะฮอตแขนบ่ คันถือมันสิฮอดส่วน
เออเนี่ย
พูนฮอดปลายนิ้วมาพุ่นล่ะ กินสมอไหมฮะ กินตัวใดกินตัวนั้นบ่ เฮ้ย มันโดนกินสมอไหมครู
โดนครับผมโดนครับ ตัวไม่ใหญ่แต่ก็สวยอยู่ โอ้เสียงเพลงของนายเด้ไปที่นี่ ติดใต้คางมาเลยนะครับ สัมพ่อมึงหนัก ใช้ โดนแล้วนะครับ ปลาตะท่วงไม่ใช่ตัวใหญ่ไหม อ๋อมันกินเองมัน นึกว่าปลาสูตรที่แรกนะแม่งนี่ตัวโปรตีนนี่ไหม คุณน่ะ ตัวโคตรใหญ่เลยนะครับ กระทงร่มน้ำจืด ไอเหม็น ถือกระปลาตะท่งเว้ย ตัวโคตรใหญ่เลยนะครับนั่นนะ ปลาเข็ม มีแต่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ อ้วนๆทั้งนั้นเลย ทอดนี่อร่อยอย่าบอกใครนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ ก็ ยังตีกันอยู่นะครับแต่ก็คงพอแค่นี้แล้วนะครับ เหนื่อยนะครับผมก็ปลาก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีแต่ตัวสวยๆนะครับรุ่น2ตัวโล3ตัวโลนะครับก็เป็นกระสูบจุดนะครับแล้วก็มีกระสูบขีดมา1ตัวประมาณ9ขีดถึงโลหนึ่งนะครับ ก็ตอนกัดไม่ได้เปิดกล้องนะครับ ได้ดูแต่ตอนอัดก็นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูปลารวมของผมวันนี้กันนะครับ ว่าได้เยอะไหม ก็ประมาณนี้นะครับ ปลารวมผม นี่นะครับ ก็กระสูบขีดตัวหนึ่งนี่นะครับ อันนี้เป็นกระสูบจุด กระสูบจุดก็มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ นี่ตัวใหญ่ ก็ประมาณนี้ นะครับนี่อันนี้กระสูบขีดใหญ่ที่สุดแล้วตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณนาๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็จะพยายามหาคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นคลิปกระสูบกับปลาช่อนนะครับ แต่ปลาช่อนจะเป็นส่วนน้อยนะครับ ส่วนมากจะเป็นกระสูบนะครับ เพราะว่า ผมเล่นแต่งานกระสูบนะครับชะโดนี่ไม่มีเลยนะครับผม นานๆจะตกชะโดที ก็ขอบคุณนาๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ช่องเล็กๆของผม สวัสดีครับ